จ้าแดสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้วันเสาร์ หลายคนยังงง เอ๊ะ ปกติ พี่เก่งมันไปไหนจะชอบไปวันอาทิตย์ตลอดเลย วันนี้วันเสาร์ทุกท่าน ก็ต้นเดือนธันวาคม อากาศกำลังเริ่มแบบวิกลจริต นะ คือวันศุกร์นะ ก็ฝนตกหลายพื้นที่ ก็งงเหมือนกันตื่นเช้ามาในฟีดเห็นมีแต่คนพูดฝนตก บางคนถ่ายคลิปฝนตกก็เอ๊ะสรุปมันจะหน้าฝนหรือหน้าหนาวกันแน่ ก็ไม่อาจทราบได้ครับ แต่และตอนนี้คือบอกตรงๆเลยว่าผมกำลังวิ่งหน้าเข้า มุ่งหน้านะจะวิ่งหน้านะมุ่งหน้าเข้าสู่ บรรยากาศอันหนาวเหน็บนะฮะ ผมกำลังเดินทางไปสวนผึ้ง ไปกับครอบครัวที่เห็นไหล่ ออกมาเนี่ยนะไหล่ที่แขนเรียวงามสวยงามมากเลย อันนี้คือภรรยาผม ส่วนข้างหลังที่อยู่นะกำลังหลบๆนั่นอยู่อ่ะซึ่งวันนี้ต้องเป็นพิธีกรคู่ร่วมกับผมนะ น้องเกลซาเกียว พระเอกกล้องหน่อยลูก นี่ฮะ ก็ไปด้วยครับเราไปงาน Season of Love นะที่สวนผึ้ง แล้วก็มีผู้สนับสนุนของเราเป็นสปอนเซอร์อยู่ นะไม่ว่าจะเป็น ฟูมูล คอมเบโฮชินะฮะ สามแบรนด์นี้ไปรวมตัวกันอยู่ที่งานนี้ พร้อมกับศิลปินคับคั่งเยอะแยะบรรยากาศทั้งหมดจะเป็นไงเนี่ย เดี๋ยวผมเก็บภาพทั้งหมดมาให้ดูกัน ตอนนี้ก็ขับรถไป ตอนนี้เที่ยงครึ่งทุกท่านนะครับ เราเดินทางมาถึงสวนผึ้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ข้างหน้าที่เห็นภาพไปสักครู่นึงคือบรรยากาศที่รถกำลังเดินทางเข้าไปที่ บริเวณงาน นะก็บรรยากาศโดยรวมเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากท้องฟ้าเนี่ยก็ดูเหมือนว่าฝนทำท่าจะตกเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าคืนนี้ฝนตกเนี่ยผมว่าหนักอะ หนักเลยอะนะเพราะว่า โห น่าจะยับเยินแต่คงไม่ตกนะครับนะ ก็ลุ้นกันนะเดี๋ยวผมให้ศิลปินในงานนี้เป็นคนปักตะไคร้ ก็เดาว่าคงจะพายุหิมะเนี่ยพายุเห็บตก เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่พักด้วยสแตมฮิลใช่ไหมมิ
อืม
สแตมฮิลรีสอร์ท สวยมากสวยมาก เดี๋ยวต้องขอบคุณทาง โฮชิไฮบอลด้วย จัดที่พักให้เราอย่างดี มานะอันนี้เรากำลังเดินทางไปที่งานนะตอนนี้ผมก็อยู่กับ นี่ ฮะเนี่ยโต้โผใหญ่ที่พาเรามาวันนี้พี่เต้ย สวัสดีพี่เต้ย
สวัสดีครับ
นะวันนี้ทาง Royal Gateway นี่มากี่บูธเนี่ยสรุป กี่
สี่แบรนด์กับแปดบูธ
4แบรนด์8บูธมีแบรนด์อะไรบ้าง แบรนด์ลังนกแบรนด์ซุปไก่อะไรอย่างงี้ไม่เล่นนะ
อืม
ไม่เอานะไม่เล่นนะ
แบรนด์ตะวันได้ไหมสีปาน
โอ้ตายแล้วนักบอลมาเล่นอีก
เออ
นะฮะอ่ะเมนนี้มีอะไรบ้าง
ฟูมูลหลักๆเลยฟูมูล
ฟูมูล
คอมเบ
คอมเบโฮชิ
ไฮบอลใช่
ไฮบอล
แล้วเปิดตัวน้องใหม่เซลเซอร์
เซลเซอร์คืออะไรอ่ะ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ดูแลสุขภาพ
ไอ้ยา ถ้าพูดมาขนาดนี้ยังไม่เคยเห็นนะฮะวันนี้เราจะได้เห็นกันในงานเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวต้องตามไปดูในงานว่า
หรือว่าเป็นการเปิดตัวก็ได้นะ
โหนี่คุณทุ่มทุนถึงขั้นขนาดที่ว่าจ้างศิลปินมาแบบเป็น 10-20 วงเพื่อมางานเปิดตัวเซลเซอร์ตัวนี้เลยเหรอ
แน่นอนแน่นอน
สุดยอดจริงๆเลยครับนะไม่ธรรมดานะฮะไม่ธรรมดาผมบอกแล้วเดี๋ยวรอดูบรรยากาศแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับพี่ต่อ
สวัสดีครับพี่เก่งครับ
ไม่เจอนานเลยนะฮะกับ Royal Gateway ของเรานะครับวันนี้เรามาอยู่ที่งาน Season of Love Song นะครับ มาลงงานลงบูธด้วย
ได้เนี่ยครับ
โดยเฉพาะ
ใหม่ของเราครับพี่เก่ง
โฮชิไฮบอลนะครับจริงๆมาเจอกันหลายงานแล้วเหมือนกันแต่ยังไม่เคยมาเจองานใหญ่แบบนี้เลยนะฮะ
ครับ
ว่าคอนเซ็ปต์ก่อนที่งานนี้เป็นไงบ้างพี่ต่อ
ถ้าสมมุติบอกว่างานนี้ครับงานนี้จะเป็นงานเกี่ยวกับสไตล์ญี่ปุ่นเราก็เลยออกมาเป็นสินค้าใหม่ชื่อว่าโฮชิไฮบอลครับก็เป็นสินค้าสไตล์ญี่ปุ่นเป็นวันนี้เราทำเป็น street bar ครับนำเสนอความน่าสนใจของความญี่ปุ่นที่คนไทยชอบ
ครับผมนะฮะ
ได้ ด้วยแอลกอฮอล์ 9%
ตัวนี้เลย
ใช่
นี่ ไฮบอลตัวที่แฟนๆ The Shock ของเรานี่ใช้คำว่าได้ยินเข้าหูทุกวันทุกคืนเลย
กินบ่อยใช่ไหม
ทั้งกินด้วยทั้งเรื่องของการเขาเรียกว่าโปรโมชั่นอะไรต่างๆด้วยนะฮะตัวนี้เลยตัวนี้เลยตัวตึงก็ดื่มตัวตึงของคนสายแข็งนะครับก็ต้องถือว่าเป็นคอนเซ็ปต์ที่ใช้คำว่าก็ถือว่าคุ้นตาถ้าใครหลายๆคนที่เคยเข้าไปเห็นในตามแฟนเพจต่างๆของทางโฮชินะครับนะ หลังจากงานนี้พี่ต่อนะครับทางโฮชิไฮบอลจะมีการแบบ ไปที่ไหนบ้างหรือว่ามีออกรสชาติอะไรไปใหม่ๆบ้างให้แฟนได้ติดตาม
นี่ก็จะมี เอาไฮบอลเลยครับพี่ไปทำอีเวนต์มากขึ้นให้มันแบบคนได้ลองชิมครับได้เห็น
อ่าฮะ
จะได้แบบมาลองไปช่วยอุดหนุนในที่ต่างๆได้อะไรเงี้ยอยากให้แบบได้เกินอะไรที่หลากหลาย
ครับ
เพื่อให้แบบไม่น่าเบื่อครับใช่
นะฮะส่วนหาซื้อได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแฟนๆ The Shock ของเรารู้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าใครเข้ามาเห็นนี่แล้วยังไม่รู้เดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างเลย
ครับ ตรงนี้เลยครับ
นะฮะขึ้นให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ฝากตามแฟนเพจด้วยที่อยู่ข้างล่างนี้นะขอบคุณพี่ต่อมากวันนี้
ครับพี่เก่งครับ
นะฮะเดี๋ยวผมพาไปเก็บบรรยากาศต่างๆในงานด้วยนะครับว่าวันนี้เนี่ยทาง Royal Gateway มีทั้งหมดกี่บูธนะฮะแล้วมีสาวๆหน้าตาดีอยู่ในบูธกี่คน
ใช่ครับเดี๋ยวรอเลยครับ
ไปดูนะ หลังจากที่เราเดินดูบรรยากาศงานมากันสักพักหนึ่งนะทุกคนนะฮะนี่ก็ ตอนนี้เวลาประมาณสักเกือบทุ่มหนึ่ง นะเสียงที่ได้ยินอยู่ก็จะเป็นวงพาร์กินสันเล่น นะเพลงของพี่ปูพงษ์สิทธิ์นะครับ นี่เพิ่งจะ sequence นี่เพิ่งจะเริ่มประมาณสักแค่ ศิลปินวงที่6เองนะครับนะเดี๋ยวหมดจากพาร์กินสันก็จะเป็นสครับ สครับเสร็จก็จะเป็นนนทนนท์เนี่ยนะถือว่าอีกหนึ่งไฮไลท์ของงาน นะเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศของนนทนนท์มาให้ทุกคนได้ดูกันนะแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวไปชมบรรยากาศรอบๆนะในช่วงพบค่ำก่อน นะก่อนที่เราจะไปต่อในรอบดึกนะที่จะเป็นคู่หูคู่ฮา นะ โอ๊ตกับป๊อปนะฮะในช่วงประมาณสัก 4-5 ทุ่มนะเดี๋ยวผมพาไปเก็บบรรยากาศแล้วกันนะครับ
เพราะนั้นวันนี้เราจะไปกันแบบสอดแจ้งยังไหวกันอยู่หรือเปล่า กติกาอยู่ผมง่ายมากครับร้องได้ร้องตามถ้าร้องไม่ได้พยายามครับพยายามนะครับนี่คือเหมาะสมที่คุณควรจะร้องเพลงตามมากที่สุดแล้วนะครับเพราะนั้นผมหวังแค่ว่าให้ทุกคนสนุกกับ moment ที่คุณมีไปด้วยกันก็พอนะครับ เอาล่ะงั้นเรา warm กันหน่อยไหมโอเค ผมสามารถอยู่ตรงนี้ได้ใช่ไหมผมอยู่ตรงนี้เป็นหลักเลยได้ไหม นั่งเลยนั่งเลย เดี๋ยวผมมันจะเดินไปข้างหน้าแล้วถ้าสมมุติว่า ผมได้ยินอะไรไม่ชัดเนี่ยหรือว่าผมร้องผิดหรือผิดจังหวะเนี่ย พวกคุณร้องต่อเลยนะโอเคไหมไม่ต้องตกใจนะ โอเคใช่ไหมฮะ ยกเว้นว่าถ้าผมร้องผิดเนื้อเนี่ยคือคุณก็ร้องต่อไปเหมือนกันเพราะว่าก็เชื่อผมไม่ได้เหมือนกัน นี่คือคอนเสิร์ตแบบ independent นะครับเพราะฉะนั้น Season of Love Song เราจะ warm กันด้วยเพลงนี้นะครับร้องได้ร้องตามนะครับมาด้วยกัน
มองที่ฉัน ได้ไหม ปล่อยฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอ ปล่อยใจของเธอได้ลืมได้ไหม ว่าวันนั้นมันทำร้าย ให้ฉันได้ลบมันได้ไหมใช้ใจของฉันดูแล เธอ
มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขาจะทำให้เขาไม่รักกัน โปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเตือนครั้งแรกที่เธอได้พบกันและลืมทุกๆอย่าง
ฉันที่หัวใจ
ยอม
หัวใจ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เธอ รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอสักครั้งและรู้ไว้ว่า ไม่มีวันทำเธอ เสียใจ
นอกจากเขาจะมีเพลงแล้วเขามีแฟนด้วยนะครับทุกคน อันนี้พูดเข้าเพลงให้ไง รู้ว่าพูดเข้าเพลงแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องพูด เข้าไปเข้าไป มาเลย Let's go.
วันนี้ใครมาคนเดียวเสียงดังๆได้ไหมจ๊ะเนี่ย ช่วยกันร้องหน่อยจ้ะทุกคน ก็กำลังคิดถึง อยากจะมีเวลาเธอลำพังมาที่ได้ไง แค่กอดกันเท่านั้น ไม่ได้คิดว่าฉันอะไรที่มันยังได้ ก็มันคิดถึงเธอรักด้วย
ตอนนี้4 ทุ่มตรงเป๊ะเลยนะครับวงที่กำลังเล่นอยู่เขาเป็นโอ๊ตปราโมทย์ประธานนะครับ กับป๊อปปองกูลนั่นเองฮะโอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าสองคนนี้ฮอตมาก นะ เล่นเพลงช้าคนยังเต้นได้อะบ้าบอคอแตกจริงครับสุดยอดมาก นะก็ถือว่า นะตอนนี้เนี่ยนะครับถึงแม้ยิ่งดึกนะยิ่งดึกคนยิ่งเยอะ เยอะมากครับเยอะจนผมรู้สึกแบบ โอ้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไม งานนี้เขาถึงไปจบเช้าเลยนะวันนี้ line up ศิลปินคนสุดท้ายเนี่ยประมาณ7 โมงเช้านะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยาวๆไปแต่ผมคงไม่อยู่ถึง7 โมงเช้าแน่นอนนะ เดี๋ยวอาจจะรอศิลปินอีกคนหนึ่งที่ผมไม่ได้ดูเขาเล่นคอนเสิร์ตนานมาแล้วคือปามี่นั่นเองนะเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศของปามี่มาให้ดูอาจจะไกลนิดนึงนะฮะเข้าไปใกล้ไม่ได้ละนะฮะใกล้นี้สิ้นสุดแค่นี้เองตอนนี้นะฮะ
Season of Love. Hello. Are you ready? บอกกับฉัน ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉัน ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหว กับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ บอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าเธอจะคิดเช่นไร หรือว่าจะคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม จะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจกับความรัก คงเหมือนเดิ
อยากจะเคยเธอพูดฉันดี บอกกับฉันว่าเธอจะคิดฉันดี บอกกับฉันให้ชื่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Season of Love 2 ครั้งที่ 13 จริงๆ คืองานยังไม่จบนะ แต่ผมที่จบละยอม นะ ก็ สุดท้ายที่ ซ่อนกลิ่นนะ เพลง ที่อยู่ใน <laughs> แล้วก็ไม่ไหวจริงๆครับยอม คือโอ้โห คนเยอะมาก แล้วก็ ต้องรีบถ้าเกิดแบบว่าหลายๆคนที่ออกมาพร้อมกันเนี่ยคนเรือนหมื่นเรือนแสนเนี่ย มันคงจะทำให้การจราจรค่อนข้างที่จะ สาหัสสากรรจ์นะครับ อันนี้คือ ทั้งหมดทั้งมวลกับภาพบรรยากาศแล้วกัน นะที่พาทุกท่านมา ตะลุยนะครับ Season of Love Song ครั้งที่ 13 นะฮะก็ มีผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ อย่างโฮชิไฮบอล นะโซชูคอมเบแล้วก็รวมไปถึงไวฟูมูล นะสนับสนุนทริปนี้มาก็ฝากติดตามมาด้วยแล้วกันนะ หาซื้อได้นะฮะ หลายช่องทางเลยครับ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับ ร้านสะดวกซื้อด้วยก็มีจัดจำหน่าย เดี๋ยวรอดูนะครับ เก่งไปทั่ว ครั้งหน้าจะไปไหน นะครับ ครั้งหน้าก็คงจะเป็นผมกับป๋าออสหรืออาจจะเป็นผมไปเดี่ยวๆอีกบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวว่ากันดู ฝากติดตามมาด้วยแล้วกันนะ ทางช่อง Pongfamily ของเรา วันนี้ไปละ บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ